สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจอีกแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กก็วันนี้เป็นเมนูยำง่ายๆกันบ้างก็อย่างว่าตอนนี้อยู่ที่คอนโดนะครับก็หาอะไรทำที่มันง่ายๆไม่ต้องติดไฟอะไรมากมาย วันนี้เป็นยำขนมจีนปลาทูใส่ ทะเลซีฟู้ดอีกแล้ว ก็อุ้ยโทษครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำส่วนผสมดีกว่าเขียงมันเล็กไป ก็แน่นอนครับขนมจีน2จับเล็กๆเป็นขนมจีนเส้นเล็กนะครับ ปลาทู1ตัวเป็นปลาทูนึ่งทอดหรือปิ้งก็ได้ครับเพื่อนๆอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะมีรสเค็มใช่ไหมครับเวลาเราปรุงรสต่างๆเนี่ย เราก็อย่าใส่เค็มเยอะ ต้นหอมผักชีครับซอย อันนี้เป็นอาหารทะเลก็กุ้งปลาหมึกนั่นแหละเพื่อนๆก็ลองดูชอบอะไรก็ใส่นั้นนะครับ อันนี้ลวกมาเรียบร้อยแล้วหมูยอลวก1ก้อน หอมแดงนะครับ1ถ้วย พริกแดง1ถ้วยพริกป่นครึ่งถ้วย อันนี้น้ำปลาร้านะครับโจ๊กใช้เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปก็คือเขาต้มสุกปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีรสชาติมาแล้วนั่นเอง ถั่วฝักยาวซอยน้ำมะนาวครับ น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาโอเค ง่ายๆมีเท่านี้เราจะไม่ทำให้ยุ่งยาก เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าครับเดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตขยับเอาถ้วยสำหรับยำมาไว้ตรงกลางนิดนึง ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับตอนนี้พร้อมแล้ว เราจะเริ่มจาก น้ำตาลทรายนะครับอันนี้โจ๊กใช้ประมาณ ครึ่งช้อน เท่านั้นนะครับ มะนาวจะเน้นเปรี้ยวหน่อยจะเป็น3ช้อนโต๊ะนะครับน้ำมะนาว แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องคนให้มันละลายนิดนึงเพราะว่าน้ำตาลมันค่อนข้างละลายยากแต่พอเจอกับน้ำมะนาวแล้วมันก็จะง่ายนิดนึง เพื่อนๆอาจจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับแต่พอดี วันนี้น้ำตาลปี๊บในบ้านยกหมดพอดี ค่ำแล้วก็เลยน้ำตาลทรายไปแทนแล้วกัน มันหอมหวานต่างกันก็จริงแต่มันก็ทดแทนกันได้ครับ นี่ฮะ คนจนมันละลายเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะครับ พริกแดง คือเราจะทำน้ำยำก่อนนั่นเอง สีสันมันก็จะโหดร้ายนิดนึงเพราะว่าพริกโจ๊กสีค่อนข้างเข้มนะฮะ แล้วก็ หมูยอครับที่เราลวกเอาไว้นะครับ ถั่วฝักยาวซอย น้ำปลาครับปรุงรส น้ำปลาก็ประมาณสักครึ่งช้อนพอครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีน้ำปลาร้าที่ค่อนข้างจะเค็มอยู่แล้วมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะสีสันเป็นไงครับ เพื่อนๆเห็นกันไหมเอ่ยโอเคน่าจะเห็น ชัด ก็นี่ครับพอเสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อปลาทู ที่โจ๊กใส่ก่อนเพราะว่า กลัวมันจะไม่เข้าเนื้อนะครับ เครื่องครับผม อันนี้ก็คลุกให้เข้ากันถ้วยมันจะเล็กไปนิดนึงนะ เครื่องมันแน่นเครื่องมันแน่น เสร็จแล้วก็นี่นะครับ ขนมจีนของเราใส่ลงไปเลย ติดมือ ตรงนี้เราจะต้องใช้เวลาในการคลุกนิดนึงครับเพราะว่าถ้วยเราเล็ก ก็ต้องพยายามเอาให้มัน ทั่วถึงทั่วถึง น้ำยำมันจะได้ซึมเข้าไปในเส้นขนมจีนแล้วก็ส่วนผสมต่างๆครับ นี่ครับ หน้าตาเริ่มเป็นยำขนมจีนแล้ว เมนูนี้ง่ายๆครับใช้เวลานิดเดียวเท่านั้น นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับเนื่องจากว่าจะใช้น้ำปลาร้าที่เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จฉะนั้น1ช้อนโต๊ะกำลังดีถ้ามากกว่านี้จะเค็มเกินไปครับ มาแล้ว หน้าตาดุดันมาก ขออนุญาตชิมนิดนึง โอเค แล้วก็ โรยด้วยต้นหอมผักชีนะครับ ลงไปเลย ก็จะเป็นนั่นเสร็จครับผมยำขนมจีน ปลาทูหรือยำปลาทูนั่นเองไม่รู้เขาเรียกอะไรยำอะไรดีอะระหว่างยำขนมจีนกับยำปลาทู หน้าตามันก็จะโหดร้ายโหดร้ายแบบนี้นะครับ สีสัน แซ่บๆหน่อยเดี๋ยวโจ๊กไปตักใส่จานมาให้เพื่อนๆได้ชมกันดีกว่าครับ มาแล้วครับผักแกล้มก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่ามีอะไรแกล้มวันนี้โจ๊กมีหอมผักชีแล้วก็ ถั่วฝักยาวก็คือผักที่เรามายำนี่นะฮะ ไม่ได้ซื้อแตงกวามาเพิ่มเนาะ สีสันของเมนูนี้นะครับมันมีผลหลายๆอย่าง ทั้งสีของพริกป่นที่เราใช้ ว่าเข้มอ่อนสดขนาดไหนแล้วก็ สีของน้ำปลาร้าที่เราเลือกใช้ก็มีส่วนครับ จัดจานให้สวยๆหน่อย มีคนบอกว่าจัดจานไม่สวยอยู่ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวเก็บตรงนี้นิดนึง เสร็จแล้วเป็นไงบ้างเอ่ยเพื่อนๆก็ ง่ายๆครับทำทานง่ายๆไม่ใช้เวลาเยอะเท่าไหร่ เมนูมันไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คือถ้าเราเตรียมเครื่องมาเสร็จอย่างโจ๊กนะครับแล้วก็คุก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 ก็ได้ทาน ยังไงเดี๋ยวส่วนผสมโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับไม่เยอะอะไรมากมายนักแล้วแต่เพื่อนๆว่าชอบใส่อะไรลงไปนะครับอย่าลืมมาไปทำทานดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีเมนูแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ